สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ พาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคย เรื่องราวแรกนะครับ ไปดูในเรื่องราวของการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 6 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นะครับ โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ กองบัญชาการกองทัพไทยจัดการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 6 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นะครับ โดยมีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมณห้องนเรศวรกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ สำหรับการประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของกองทัพไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังนี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยครับได้ชี้แจงผลการปฏิบัติงานของกองทัพไทย ซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันได้แก่ด้านการพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่อง การจัดโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดบริจาคโลหิต โดยปัจจุบันมียอดกำลังพลกองทัพไทยร่วมบริจาคโลหิตสะสมกว่า 50 ล้านมิลลิลิตรนะครับตลอดจนดำรงความต่อเนื่องในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ และจิตอาสาเฉพาะกิจ นอกจากนี้ยังได้จัดประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งกองทัพไทยและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ได้ส่งผลงานเข้าประกวดรวม 30 ผลงานนะครับ โดยจะมีพิธีมอบรางวัลในวันที่ 14 กันยายนนี้ด้านการป้องกันประเทศครับ ในด้านการใช้กำลัง ศูนย์บัญชาการทางทหารได้ประสานงาน อำนวยการและกำกับดูแลผ่านศูนย์ปฏิบัติการเหล่าทัพ ในการจัดกำลังและวางกำลังในการป้องกันชายแดน เพื่อรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติในทุกมิติ ส่วนด้านการเตรียมกำลังได้ดำรงความต่อเนื่องโครงการพัฒนาขีดความสามารถศูนย์บัญชาการทางทหาร โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยมาสนับสนุนการอำนวยการการปฏิบัติการร่วมของกองทัพไทย รวมถึงได้จัดการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี 2566 นะครับ เพื่อทดสอบอำนวยการยุทธตามแผนเผชิญสถานการณ์วิกฤต ทดสอบระบบการควบคุมบังคับบัญชาในการอำนวยการยุทธและทดสอบระบบการติดต่อสื่อสารบนพื้นฐานของแผนป้องกันประเทศด้านตะวันตกนะครับนอกจากนี้ยังได้จัดการฝึกปฏิบัติการร่วมพลเรือนตำรวจทหารประจำปี 2566 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถการปฏิบัติการรบผสมเหล่าเนี่ยให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ โดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤตที่สอดคล้องกับบริบทความมั่นคงในปัจจุบันด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐนะครับ ได้จัดกำลังสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติในภารกิจการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรในการเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญนะครับกับการพัฒนาขีดความสามารถด้านไซเบอร์ ภายใต้กรอบการดำเนินงานของประชาคมไซเบอร์กองทัพไทยสำหรับด้านการต่อต้านการก่อการร้ายนะครับได้จัดทำแนวทางการเตรียมความพร้อมในการตอบโต้สถานการณ์โดยบูรณาการกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในรูปแบบบัญชีพร้อมเรียกปฏิบัติงานด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนนะครับก็มีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักสนับสนุนการพัฒนาประเทศในพื้นที่ยากลำบากและทุรกันดารการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์และได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆนะครับอาทิอุทกภัยภัยแล้งไฟป่าและหมอกควันนอกจากนี้ก็ยังได้พัฒนาระบบสารสนเทศการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลจาก 30 หน่วยงานนะครับทำให้สามารถเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติรวมถึงสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ด้านการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับมิตรประเทศนะครับโดยกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพได้ขับเคลื่อนกลไกความร่วมมือในทุกระดับทั้งในกรอบประเทศมหาอำนาจมิตรประเทศและก็ประเทศรอบบ้านผ่านกิจกรรมต่างๆที่สำคัญครับอาทิการแลกเปลี่ยนการเยือนการประชุมทวิภาคีและพหุภาคีที่สำคัญการฝึกและการปฏิบัติเพื่อการรักษาสันติภาพเป็นต้นนะครับในส่วนของกองทัพบกครับได้ชี้แจงผลการปฏิบัติที่สำคัญให้ที่ประชุมได้รับทราบได้แก่ด้านการพิทักษ์รักษาปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆนะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในวาระต่างๆและโอกาสที่เป็นมหามงคลอย่างต่อเนื่องนะครับการสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 145 โครงการการสนับสนุนศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจดำเนินโครงการทหารพันดีดำเนินโครงการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการเผยแพร่สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางที่หน่วยรับผิดชอบด้านการป้องกันประเทศนะครับการจัดกำลังป้องกันชายแดนในห้วงที่ผ่านมาไม่ปรากฏการลุกล้ำดินแดนทางบกจากกำลังทหารของประเทศเพื่อนบ้านโดยหน่วยเนี่ยได้วางกำลังและก็ปฏิบัติภารกิจที่รับมอบเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องรวมถึงการปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่ระวังป้องกันพร้อมทั้งได้สนับสนุนยุทโธปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมให้กับกองกำลังป้องกันชายแดนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นในด้านการปรับปรุงพัฒนาโครงสร้างกำลังของกองทัพบกให้มีโครงสร้างและอัตราการจัดให้มีความทันสมัยนะครับเพียงพอต่อการใช้กำลังรองรับภัยคุกคามในปัจจุบันการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้กำหนดแนวทางในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรมนะครับโดยการพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยต่างๆให้สามารถผลิตสิ่งอุปกรณ์ขึ้นมาใช้ในกองทัพบกเพื่อประหยัดงบประมาณ ด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐนะครับให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายรวมถึงการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาตินะครับอาทิการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดการสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตลอดจนการปฏิบัติภารกิจอื่นๆเช่นการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าส่งออกทรัพยากรธรรมชาติสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนอื่นๆนะครับรวมถึงการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนการเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆในทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับโดยการประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างบูรณาการและก็มีประสิทธิภาพการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำการสนับสนุนการปลูกไม้ยืนต้นและไม้มีค่าทางเศรษฐกิจด้านการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารกับต่างประเทศนะครับการจัดลำดับความเร่งด่วนในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือด้านการทหารในระดับกองทัพบกกับกองทัพบกมิตรประเทศโดยยึดถือตามแนวทางของกระทรวงกลาโหมและกองทัพไทยแล้วก็ปรับให้มีความเหมาะสมกับการดำเนินการในระดับกองทัพบกนะครับโดยจะยึดถือนโยบายการปฏิบัติงานของผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหารนะครับตลอดจนนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเนี่ยให้มีความสำคัญเร่งด่วนสูงสุดในการพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเต็มขีดความสามารถและดำรงความต่อเนื่องในการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงปลอดภัยแก้ไขปัญหาของชาติและประชาชนให้ครอบคลุมในทุกมิติเพื่อให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับแล้วก็เกิดความสงบเรียบร้อยอย่างยั่งยืนนะครับในส่วนของกองทัพเรือครับได้สรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญให้ที่ประชุมได้รับทราบได้แก่ด้านการพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็ได้มีการจัดกำลังถวายความปลอดภัยในพื้นที่รับผิดชอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจำนวน131 ครั้งการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจำนวน 3,394 ครั้งรวมทั้งการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลตามที่รัฐบาลกำหนดด้านการป้องกันประเทศนะครับการทบทวนยุทธศาสตร์กองทัพเรือและกำหนดโครงสร้างกำลังรบให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไปการฝึกเตรียมความพร้อมตามแผนป้องกันประเทศโดยกองทัพเรือนะครับได้จัดให้มีการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2566 เพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังรบและระบบอำนวยการยุทธตามแผนป้องกันประเทศการเสริมสร้างกำลังกองทัพที่สำคัญได้แก่การรับมอบเรือหลวงช้างจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าประจำการนะครับนอกจากนี้ด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐนะครับโดยได้บังคับใช้กฎหมายและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตามอำนาจหน้าที่การจับกุมยาเสพติดให้โทษนะครับการจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามแนวชายแดนนอกจากนั้นเนี่ยยังได้จัดทำแผนพัฒนาศักยภาพกองทัพเรือฝั่งทะเลอันดามันรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศตามโครงการสะพานเศรษฐกิจหรือว่า Land Bridge นะครับเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลให้แก่รัฐตลอดจนส่งเสริมบทบาทศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือว่าศรชลให้มีบทบาทนำด้านความมั่นคงทางทะเลระดับภูมิภาคนะครับในส่วนของกองทัพอากาศครับได้มีการนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่สำคัญให้ที่ประชุมได้รับทราบครับได้แก่ ด้านการพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยได้นำสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนชาวตุรกีที่ประสบเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมากรณีพายุไซโคลนโมคาการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานครับการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันในวันสำคัญต่างๆการจัดหน่วยทหารรักษาพระองค์ถวายพระเกียรติถวายความปลอดภัยในหมายที่สำคัญด้านการป้องกันประเทศครับโดยการบินลาดตระเวนรบทางอากาศตามแนวชายแดนด้านทิศตะวันตกทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับเพื่อป้องปรามการบินล้ำแดนให้ครอบคลุมพื้นที่การปฏิบัติและในห้วงเวลาปฏิบัติการของฝ่ายตรงข้ามให้เกิดการรับรู้ของประชาชนโดยทั่วกันด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐนะครับโดยการรักษาความปลอดภัยและก็การรองรับการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 การนำขีดความสามารถกำลังทางอากาศเข้าบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนนะครับอาทิการบรรเทาสาธารณภัยสนับสนุนอากาศยานปฏิบัติภารกิจฝนหลวงปฏิบัติการควบคุมไฟป่าการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศการสนับสนุนกระทรวงการต่างประเทศปฏิบัติการนภารักไทยร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยในภารกิจการอพยพคนไทยที่รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรงในสาธารณรัฐซูดานนะครับการบรรจุเข้าประจำการระบบอากาศยานไร้คนขับพิสัยกลางนะครับซึ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับแบบ Medium Altitude Long Endurance หรือว่า MALE นะครับ MALE แบบแรกของประเทศไทยครับการจัดทำแผนงานสำหรับการพัฒนาพื้นที่สนามบินเชียงรายเพื่อเป็นศูนย์กลางรองรับการปฏิบัติการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติในเขตพื้นที่ภาคเหนือและก็ภารกิจช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับได้สรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญให้ที่ประชุมเนี่ยได้รับทราบนะครับได้แก่การจัดกิจกรรมอาสาภัยพิบัติการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดและอำนวยความยุติธรรมทางอาญาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับโดยได้กำหนดนโยบายและมาตรการสำคัญ2ด้านได้แก่มาตรการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการยกระดับความสำคัญในการป้องกันยาเสพติดนะครับแสวงหาความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายจัดทำโครงการชุมชนยั่งยืนซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันและมาตรการปราบปรามยาเสพติดได้แก่การปราบปรามยาเสพติด 213,104 คดีโดยการยกระดับความสำคัญในการป้องกันยาเสพติดแสวงหาความร่วมมือนะครับกับภาคีเครือข่ายจัดทำโครงการชุมชนยั่งยืนซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 แล้วด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยเพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับการป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็มีการวางระบบการรับแจ้งความออนไลน์นะครับจำนวน 305,952 คดีมูลค่าความเสียหายเนี่ย 41,336 ล้านบาทแล้วก็สามารถอายัดเงินนะครับได้ถึง747ล้านบาทซึ่งพบว่าสถิติประเภทคดีสูงสุด5ลำดับนะครับได้แก่หลอกซื้อขายสินค้าหรือบริการร้อยละ 38.4 หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานร้อยละ 13.39 หลอกให้กู้เงินร้อยละ 13.15 หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ร้อยละ 8.15 และข่มขู่ทางโทรศัพท์นะครับหรือว่า call center เนี่ยร้อยละ 7.47 นะครับรวมไปถึงการผลักดันพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช 2566 นะครับซึ่งบังคับใช้เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมานะครับและในโอกาสนี้นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ขอบคุณเหล่าทัพและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้ทุ่มเทเสียสละร่วมแรงร่วมใจตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาในการทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน สามารถแก้ไขปัญหาภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้สำเร็จด้วยดีอย่างมีประสิทธิภาพและก็ขอให้ดำรงความร่วมมือระหว่างเหล่าทัพและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดูแลประเทศชาติและประชาชนพร้อมกับปกป้องสถาบันหลักของชาติอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติรวมทั้งสนองตอบนโยบายของรัฐบาลโดยจะใช้ศักยภาพและทรัพยากรที่มีอยู่ในการสนับสนุนและก็แก้ไขปัญหาด้านต่างๆเพื่อเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงให้กับประเทศชาติและก็ประชาชนสืบไปนะครับวันนี้เวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย